ปาดโธ่มากล้าด่ากูวะผัวนี่ผัวซื่อๆเด้อใหญ่มาจังมาพ้อกันเด้อภาษาเรื่องแนวอยู่แนวกินนี่ยังสิมาเครียดยังสิมาสูนยังสิฝากเขามาด่ากูอีกโพดโพดแล้วเด้อผัวเด้อบ่แม่นพ่อเด้อ
เป็นไงเสียงกูฝากมึงด่าเมีย
ฮะ โอ้เขาก็ด่าแล้วยังไงแล้วเขาก็หนีแหล้ว
มึง มึงด่าคักบ่
โอ้คักกว่าเจ้าอีก
สมน้ำหนามึงเนี่ย
เออเจ้าพยานเราเครียดติ
โอ้ยสิไปย่านหยังภาษาเมียซื่อๆ
อีแสง
โอ้ เออ มาตอนไหนวะ
นั่งอยู่ซื่อสู้เว้าแนวอื่นบ่เป็นบ่
เอา
หยัง
กูฝากบอกแล้วเด้นี่ส
บ่เลย
ว่า
แต็กยากไรเขาซื่อๆนี่
หืมอย่าสแต็กยากเลยข้าวซื่อๆน่ะ
อิหยังอ่ะ
เอ้ยฝากมาบอก
คือคือบ่เว้าเอง
บูฮูแหละ
คันซั่นกูฝากบอกมันแหน่
อืม
มึงเป็นเจ้าของอันโรงเกลือติมึงเฮ็ดเข้มแท้
มึงเป็นเจ้าของโรงเกลือที่เฮ็ดเข้มแท้
อ้าว มึงน้ำไผมึงนี่
ไอ้เคยฝากมาบอก
โอ้
ไอ้เคยฝากมา
ข้าสั่นก็ฝากบอกแล้วเนี่ย
อืม
สิเป็นเจ้าของอิหยังก็แล้วแต่เมียเฮ็ดให้สแตกน่ะแตกโลดสแตกโลด
ที่เป็นเจ้าของอย่างก็แล้วแต่เมียเฮ็ดให้สแต็กนะสแต็กลูกโลด
ฝากบอกมันแหน่เฮ็ดน่ะเฮ็ดแซ่บๆแหน่เฮ็ดเข้มคือคือให้หมากินนี่กูกินบ่ได้อีขี้ถี่
เฮ็ดแซ่บๆนะเฮ็ดเค็มคือให้มากินนี่อีขี้ที่
โอ้มาว่ากูขี้ที่หวะหือคันบ่อีขี้ที่นี่มันสิมีบ่นี่เหรอก็ย้อนขี้ที่ตัวมันมีเงินฝากบอก
ก็ย้อนขี้ที่นี่ตัวจึงมีเงินน่ะ
สองสั้นเลยกูฮะ
ย้อนขี้ที่นี่แหละจึงมีเงินน่ะ
ขี้ถี่หลายตายมึงสิบ่ได้ใช้เงินบอกมันแหน่
ขี้ที่หลายตายชิไม่ได้ใช้เงิน
กูบ่ตายบอกแล้วเด้
กูบ่ตาย
กูสิตไว้มึงจะเฮ็ดเค็มหลายมึงอยากกินหยังอั่นอยากจะเข้าของอยากกินหยังซื้อซื้อเอาซื้อเอาบาดกูได้สแต็กแต่แนวบ่แซ่บบอกมันดู
เจ้าของอยากกินอย่างนะซื้อเอาซื้อเอาบัตรกูบ่ได้สแต็ก
อยากสแต็กแนวดีก็ไปหาซื้อเองค่ะแม่แล้วก็เฮ็ดเองแล้วก็เอาไปเอาเมียใหม่ผุนมันค่อยเฮ็ดให้สแต็กดี
เฮ็ดเองกินเองไปหาเมียใหม่พุ่น
กูกูสิเอาเมียใหม่บอกมันเนี่ย
เออกูจะเอาเมียใหม่
กูก็สิเอาผัวใหม่บอกแล้วเด้
กูก็จะเอาผัวใหม่
ฮึก
ว้ายกูศูนย์
อิหยังอ่ะ
กูศูนย์มีอย่างคือมาเว้านำกันอยู่เอ้าเว้าซะอู้กูศูนย์
อันใดก็กินได้ดอกเท่า
สแต็กยาก
บ่ยาก
ศูนย์
แต่มันเข้มหน่อยนึง
เข้มก็กินรสแนวเมียเฮ็ดให้นั่นน่ะ
บ่
หรือสิเอาเมียใหม่เอาอยู่บ่เมียใหม่น่ะ
เนี่ย
เอาบ่
ฮะ
เอาบ่เมียใหม่น่ะ
บ่เอา
ห่วย
จะเอาเมียเก่า
เมียเก่าได้อีกฮะฮะ
นี่ดีดิ
บ่แม่น
สิหักเมียเก่า
อืม
หลายกว่าหักเมียใหม่
อืมเนาะจักบาทซะเนาะจักบาทซะเนาะเกิดมาจังพ้อกันเด้อผัวนี่ปากันไปก็แม่นผู้อื่นเด้อบ่แม่นสายเลือดกันพอน้อยเด้อห่วยเอาบ่ฮะ
บ่
เฮ็ดหยังเมื่อกี้นี่
สิลุก
ลุกก็ลุกดีๆแหมมาเฮ็ดให้หยังมือ
อืม
เฮ้ย